เท่านั้นนะเพิ่งติดตามสวัสดีนะครับพิมพ์แชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเอลวันนี้ จะได้เงินหมื่นไหมเอลแชร์ยังอ่ะ แชร์ก่อนดิเอลแชร์แล้ววันนี้จะได้เงินหมื่นไหม ยังไม่ได้เอลเอ้ยไพ่ว่ายังไม่ได้ ปลา จะมีโชคไหม แชร์แบลเดี๋ยวดูให้เจ้าจะมีโชคไหม ยังไม่มีโชคกับปลา ยังไม่มีโชค นะแอลยังไม่ได้เงินหมื่น พูดไปตามหน้าไพ่ เลวแซ่ไพ่อยากบอกอะไรคะชื่ออะไรปุ๋ย ไพ่บอกว่าเจ้าเป็นคนมีลาภนะปุ๋ยนะ เจ้าเป็นคนมีลาภชื่ออะไรพลอย จะมีโชคบ้างไหมคะพลอยแชร์ยัง พลอยแชร์ยังไม่มีผู้แชร์ขึ้นเลยพลอยแชร์ก่อนดิ ต้องให้เห็นผู้แชร์